มันก็จริงๆแล้วหลังจากที่ ผมได้ลองทำปรากฏ intro The Thesis นะ มันก็มีบางคนบอกว่าผม ใช้แอปอะไรสักอย่างเนี่ยก็บอกอยู่เนี่ย Panzoid มันเป็นแอป น่าจะเป็นแอปทำ intro ผมก็คิดว่างั้นนะฮะ แล้ว ที่ผมไม่ได้ใช้นะผมบอกว่าผมใช้ KineMaster นะ มันไม่เชื่อกันอีก ใช้ KineMaster จริง ดูนี่เลยโอ้หลักฐานเลยอะ เปิด KineMaster อะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเนี่ย อันนี้แก้ด้วยอันนี้มีการลง layer ใหม่แต่ดู เหมือนเดิม เหมือนเป๊ะเลยแต่แก้นิดหน่อยคือตรงนี้ แก้ layer เพราะว่า layer ตรงนี้มันทับ คือผมถูกกล่าวหาเศร้ามาก เศร้ามากถูกกล่าวหา ใช้ความสามารถของผมเองไม่มีใครเชื่อเลย